นาวาตรีสรรเสริญเสรีรักษ์ครับประมงจังหวัดตราดครับ
ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำการประมงผิดกฎหมาย หรือศปมผ.กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ พบพี่น้องชาวประมงในพื้นที่จังหวัดตราด เพื่อชี้แจงความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาการทำการประมงผิดกฎหมายครับ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2559 ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำการประมงผิดกฎหมาย โดยพลเรือโทอดิเรก ชมพูนุช หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ และเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือ พร้อมคณะ จัดกิจกรรมศปมผ.พบพี่น้องชาวประมงในพื้นที่จังหวัดตราด เพื่อชี้แจงความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาการทำการประมงผิดกฎหมายของศปมผ.และให้กำลังใจพี่น้องประมงในพื้นที่จังหวัดตราด ณ บริเวณท่าเทียบเรือประมง องค์การสะพานปลา อำเภอเมือง จังหวัดตราด โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การจัดนิทรรศการ การแสดงดนตรีของกองดุริยางค์ทหารเรือ ฐานทัพเรือกรุงเทพ โดยจัดให้มีการเสวนาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในการดำเนินการแก้ไขปัญหาการทำการประมงผิดกฎหมายของศปมผ.ระหว่างพี่น้องประมง สมาคมประมงจังหวัดตราด แรงงานจังหวัดตราด กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมเจ้าท่า ตำรวจน้ำ และหน่วยงานที่ดำเนินการแก้ไขปัญหาการทำการประมงผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดตราด และส่วนงานประชาสัมพันธ์ ศปมผ.ทั้งนี้ทางพี่น้องประมงจังหวัดตราด จะได้ทราบถึงความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาการทำการประมงผิดกฎหมาย การบริหารจัดการในพื้นที่ รวมถึงการทำงานของศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมง หรือปีโป้ จังหวัดตราด ซึ่งพี่น้องประมงจะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ปัญหา อุปสรรค ข้อขัดข้อง ที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด รวมถึงการให้กำลังใจพี่น้องประมง ประชาชน และนักเรียนในพื้นที่อีกด้วย ทั้งนี้เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการก้าวไปสู่จุดหมาย คือการทำการประมงอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
บอกเล่าถึงความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาการทำการประมงนะครับ แล้วก็